ล่อนลงไป yes โอ้ย เอ้า ลงดีๆไม่ได้เจ็บตัวซะงั้น ตรงนี้สำรวจได้ A message on the red zone of the bread. Those must see the judge must first complete the trial Eberus ฮะ คืออะไรวะ อ่ะตรงนี้มีประวัติให้อ่านเราจะได้รู้กันว่ามันคืออะไรนะครับ ผมไปหาข้อมูลมาครับ ก็ดูเหมือนว่ารูปปั้นอันนี้เป็นรูปปั้น แห่งผู้พิพากษานะครับ ซึ่งทั้ง3เนี่ย เป็นผู้พิพากษา หรือก็คือศาลอะไรประมาณนั้นน่ะ นะ ก็คือ3คนนี้ แบ่งเป็น3คนตามชื่อก็คือราชาไมนอส เออาคัส แล้วก็ลาสมันทุสนะครับ ซึ่งในรูปของรูปปั้นยักษ์ทั้ง3อันเนี่ยนะที่เป็นคือทำหน้าที่คอยพิพากษาเหล่าวิญญาณนะแล้วก็ยังปกป้องโซ่ขนาดมหึมาพวกนี้ด้วย ที่จะคอยพิพากษาคนผิด ซึ่งเท่ากับว่าตอนนี้เคโทสอยู่ หน้าศาลครับที่จะถูกคอยพิพากษา แล้วก็ การพิพากษาทั้ง3ครั้งเนี่ยซึ่งมี3คนเนี่ย ก็ เท่ากับว่าจะต้องโดนทั้งหมด3รอบ ซึ่งเคโทสก็ต้องผ่านการทดสอบ3อย่างนี้ไปถึงจะล้างบาปได้อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้ว เราให้เขาทำยังไง คือให้เลือกว่าจะช่วยหรือฆ่าไอ้พวกนี้เหรอ เอ้ยเดี๋ยว ไอ้คนที่ถูกมือนี่ดึงลงไปมันจะกลายเป็นสัมภเวสีนี่หว่าอ่ะช่วยก่อนช่วยสัมภเวสี จงช่วย อย่าให้กลายเป็นสัมภเวสี ตีไอ้มือนรกพวกนี้ ตีเอ้ยแป๊บนึงกูช่วยก่อน อย่ากลายเป็นสัมภเวสีสิ ไม่ เอามือออกไป เอามือสกปรกออกไป กลับนรกมึงลงไป ลงไป ลงไปหมด มีอีกไหม เนี่ยกลายเป็นสัมภเวสีกลายเป็นซอมบี้กันหมดแล้ว เย้ เฮ้ยคนมึงเหลือรอดเหรอตาย อย่าทรมานเลย ลงนรกไป เห็นไหม หมดแล้วใช่ไหม เราก็อ่านแผ่นป้ายต่อใช่ปะวะ บททดสอบที่2ครับ บททดสอบแห่งการหลงทาง Kill Wandering Soul before they are called into Hades Army ให้เราจัดการเหล่าวิญญาณก่อนที่จะกลายเป็น เหล่าทหารของเฮเดสนะครับ เฮเดสก็คือเทพเจ้าแห่งนรกอะไรประมาณนั้น นี่คืออะไร What the fuck เดี๋ยว อ๋อผมเข้าใจแล้วไอ้ที่พิพากษา3อย่างเนี่ยก็คือพิพากษาก่อนลงนรกไปหาเฮเดสใช่ไหม เพราะว่าเทพเจ้าเฮเดสคือเทพเจ้าแห่งนรกก็คือมาตัดสินว่า จะลงนรกหรือไม่ลงนรกที่นี่อะไรประมาณนั้นปะวะ แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไอ้พวกสัมภเวสีเนี่ยมันไปเดินชนกำแพงเนี่ยเมื่อกี้มันอธิบายไว้เป็นรูปภาพก็คือมันจะกลายเป็นพวกของเฮเดส เราก็ต้องคอย ต่อสู้กับไอ้วัวกระทิงนี่โอ้ยแล้วก็อย่าให้ไอ้พวกนี้นะไปโดน ที่มันจะกลายเป็นพวกของเฮเดสได้ต้องป้องกันต้องป้องกัน หลบกระจอกนะกระจอกโว้ย หลบโว้ย อย่า แต่มันขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ เราต้องเก็บวัวกระทิงพวกนี้ก่อน โอ้ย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  holy shit โอเคเฮ้ยสัมภเวสีอย่าเดินลงผิดเดินไปทางนู้นอย่าลงผิดมาทางนี้มึงอยากเป็นพวกของเฮเดสมากใช่ไหมไอกระทิงนี่ก็ไล่ขวิดกูจังเลย ฮะ เดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน เรียบร้อยให้กด O แล้ว finish combo กันเถอะ ยังไงแดกดาบแดกดาบกูเข้าไป yes yeah อ๋อถ้าเกิดว่าฆ่าไอ้พวกนี้เนี่ยเราได้เลือดด้วยนะครับโอ้โหเลือดเต็มตัวเลยดูเคโทส ดูนี่ไม่ได้กินน้ำแดงแล้วพลาดหกใส่หน้าแต่อย่างใดนะครับนี่คือรอยเลือดจากการฆ่า ข้าคือนักรบชาวสปาร์ตัน yeah และบททดสอบที่3ครับ ก็คือ destroy everything ทำลายทุกอย่าง ที่ขวางหน้าเมดูซ่ามาอีกแล้วเหรอนี่พากูหิวงูหลามอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะเมดูซ่านะแล้วเราจะจัดการไอ้พวกนกบินแมลงวันว่อนนี่ไงวะน่ารำคาญจริงๆเอาเคลียร์เมดูซ่าก่อนเพราะว่าถ้าเราเคลียร์เมดูซ่าได้เนี่ย จากที่เรา สู้กับมันมารอบที่แล้วนะครับหัวเมดูซ่าจะทำให้ศัตรูรอบข้างกลายเป็นหิน เอาใช่ไหม นี่ เดี๋ยวหลบก่อนมันทิ้งทุ่นระเบิดกันมันเลยครับ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วมานี่เมดูซ่าขอหัวหน่อย มานี่หิวงูหลาม หิวงูหลาม มา ขอตัดหัวหน่อย จงแข็งซะ แย่ตกลงพื้นกันอย่างเดียวเดียวมีกระทิงอีกแล้วเหรออีกแล้วนะใครเชิญโอ้ย2ตัว holy shit กูสู้ไงวะเนี่ยโอ้โอ้โอ้กูเจ็บโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บจริงจังจริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกเจ็บจริงครับโอ้ยโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ยทั้งขวิดทั้งทุ่นระเบิดจากไอ้พวกนกพวกนี้เลย อุ้ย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 เคลียร์นกก่อนไอ้นกพวกนี้ถ้าเกิดว่ามันพุ่งดิ่งลงมาจากข้างล่างไอ้จากข้างบนแล้วเนี่ยนะมันจะโอ้ยดูโดนงัด มันจะตกลงพื้นแล้วทำให้เราฟันได้นั่นเองใช่ไหม อุ้ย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 แรงมากแรงมาก โอเคไอ้พวกนกตัวน่ารำคาญหมดไปแล้วเราก็จะได้จัดการกระทิงอย่างไม่มีอะไรรบกวนใจโอ้ย โอ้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 เจ็บเจ็บจริงจังเนี่ยต้องฆ่าหนึ่งตัวก่อนเพื่อเอาเลือด เดี๋ยว อุ้ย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 มันซัดผมกระเด็นเลยครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตัวหลังจะมา ตายผมตายแน่ๆว่ะชัวร์ว่าตายแน่ๆไอ้พวกนี้มันอึดเกินไป มาทีละตัวได้ไหมลุมกูอยู่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวขวิดพลาดนะมึง ขวิดพลาดนะ โอ้ยโอ้ยมันสวนผมจะตายแล้ว โดนอีกทีนึงคือตายเลยนะ โดนอีกทีนึงคือตายเลย ล้มสิโว้ยให้กูกดโอได้แล้ว อย่าทำแบบนี้ กระจอก กระจอกกระจอก เฮ้ยกดโอได้แล้วตัวหนึ่งเอาเลือดมาเฮ้ย2ตัวเลยเคลียร์แล้วครับแดกดาบแดกดาบ แดกดาบ เอาเลือดมาเยี่ยมอีกตัวหนึ่งมานี่ ทำอะไรไว้ มารับการสำเร็จโทษ เดี่ยง เฮ้ เย่แล้วก็ผ่านบททดสอบทั้ง3ของศาลพิพากษานี้ได้แล้วนะครับแต่ก่อนอื่นไปฝั่งนู้นก่อนครับไปเก็บของครับ มันมีทางให้เราไปแล้วก็ต้องไปใช่ไหมนี่ไงเฮ้ยมีหีบของสะสมอีกแล้วอันนี้ได้อะไรลูกตาปะ ลูกตา yes ได้ลูกตา3อันแล้วได้อะไร แล้วได้อะไรอ่ะ อ๋อ เลือดเพิ่มว่ะ เจ๋งถ้าเราสะสมนี่เราจะได้เลือดเพิ่ม อ๋อถ้าเกิดเราสะสมอื่นๆก็จะมีมานาเพิ่มแล้วก็ stamina เพิ่มใช่ไหม อ๋อถ้างั้นเราต้องสำรวจดีๆครับเพราะบางสิ่งบางอย่างมันจะซ่อนอยู่ ต้องมาเสียเวลาเก็บของนู่นนี่นั่นอีกแล้วนะฮะ เอาตกลงข้างล่างเลยเนี่ย โอเคเราจะล่อนกันอย่างนี้นี่เพื่อความปลอดภัย <laughs> โอเค ไหน แล้วไงต่อ ปล่อยโซ่ตรวน แล้วจากพระเจ้าแห่งโอลิมปัสและคำบัญชาแห่งซุส
By the gods of Olympus and order of Zeus,
เรา คือสามผู้พิพากษา
we are the three judges. Face your final judgment, mortal.
คำตัดสินสุดท้ายของเจ้า
King Aeacus has found you wanting.
ราชาเอคัส ค้นพบความต้องการของเจ้า
King Rhadamanthus has found you worthy.
ราชาลาดามัน ทัสค้นพบคุณค่าในตัวเจ้า
It falls to me, King Minos, to make the final decision.
การตัดสิน ใจสุดท้ายจะตกอยู่ ที่ข้า ราชาไมนอส
Your future is cloaked in shadow.
อนาคตของเจ้ายังคลุมเครืออยู่ในความมืด
The realm of the afterlife is not yet ready for you.
โลกหลังความ ตายยังไม่ พร้อมสำหรับเจ้า หลังประตูบานนั้นปลาย
Beyond that door
ทางของเจ้ากำลังรออยู่
waits your destiny.
อ่าฮะตามนั้น เดี๋ยวเราไป save ก่อน save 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 แล้วเรียบร้อย เฮ้ยแม่น้ำตรงนี้เราว่ายได้ว่ะเจ๋งว่ะ โอเคครับเราก็ผ่านการพิพากษาทั้ง3บทเรียนมาได้ด้วยดี เราก็จะเดินหน้าต่อไป ไม่เกรงกลัวผู้ใดทั้งนั้นทั้งสิ้นเย่เย่เย่ ผ่านมาแล้ว แล้วไงต่อมาดูด้านซ้ายก่อน มีอะไรหรือ อันนี้คือ ตีไม่ได้ คิดว่าภายหลังมันน่าจะมีอะไรที่มาทำ something กับตรงนี้ได้นะครับ เอาเป็นว่าถ้ามันยังไม่ถึงเวลาก็ ต้องหาทางไปต่อใช่ไหม ทางนี้เปล่า มีอะไรให้อ่านด้วย นี่ไง นี่ไงจริงด้วยครับจริงด้วย คือไอ้ รูปปั้นพวกนี้มันจะพิพากษาว่า จะให้ลงไปหาเฮเดสไหมเนี่ยต้องล่อนอย่างนี้เหรอเนี่ยโอ้โหน่ากลัวชิบหาย เราเดินต่อไปครับ ผมไม่มีอะไรซ่อนแถวนี้นะครับ Holy shit นั่นคือเดี๋ยวนะอาชาร์จอพอลโลโบแอโร่วิลเมคดิด คืออะไร ไม่ระเบิดอ๋อมันต้องจุดไฟเหรอ แค่เนี้ย โดนเผาไปก่อนโดนเผาโดนเผาโดนเฮ้ยมันเด้งกลับได้ด้วยว่ะโหโหชิปแล้วเราต้องมาสู้กับไอ้สองตัวนี้อีกแล้วเหรอกูจะตายแหล่ไม่ตายแหล่เมื่อกี้ให้กูมาสู้อะไรอีกแล้ว โอ้ย อย่า แต่ตรงนี้ลานมันกว้างกว่าน่าจะสู้สนุกกว่าอย่า อึบ อย่าควิดโก้ จองหน้าจองหน้าทำไมรอบนี้ไอ้ตัวนั้นมันเดินช้าจังวะ ได้แล้วหนึ่งตัวแดกดาบ แดกดาบ แดก อย่า ฮ่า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  มาเน่ อย่าโอ้ โอ้ โอ้โอ้มันสวนโอ้ยโอ้โหปิวเอโทสปิวอย่า อย่า โอ้ยอย่าทำอย่างเงี้ย ไปพุ่งมั่ววายวายพุ่งมั่วเลย มาเนี่ยแดกดาบ แดก ล่วง ล่วงเลย มีอะไรอีกไหม เปิดไม่ได้ นี่ยิงเล่นยิงเล่น ยิงเล่นระเบิด <laughs> แล้วไงต่อครับด้านซ้ายมีอะไรเก็บไหมด้านขวามีอะไรเก็บไหม เราต้องสำรวจให้ครบทุกที่ เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ ลองเข้าไปดิเย็ด เย็ดมีของซ่อนเว้ย ได้เขาอันที่สองแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมีโน้ตให้อ่านด้วย ช่างมันเถอะ ขี้เกียจแปลขี้เกียจอ่านและนี่คืออะไร มีนี่ให้ดึงด้วยแหละ ข้างในมันต้องมีอะไรแน่เลย ข้างในมันมีจุด save อีกแล้วครับ จะ save ไหม อันนี้เรากลับมาทางเดิมอ่ะเนี่ย ฮั่นเหรอ นี่คือประตู ที่จะไปหาไอเฮเดสนั้นใช่ไหม ผมว่าต่อไปที่เราบอสต่อไปที่เราจะต้องสู้ก็คือเฮเดสแน่เลย กูจะไปถึงไหมเนี่ย เนี่ยผมโดดแบบกระโดดข้ามสองขั้นไม่ได้อะเข้าใจปะโอเคมาลองกันอีกที ฮึบฮึบ แล้วก็ต้องล่อนอย่างนี้ใช่ไหม โอเค ต้องเว้นจังหวะในการกระโดดด้วยนะครับฮึบฮึบอย่างนี้นะครับอย่างกดตึกตึกแล้วตึกตึกอย่างนี้มันก็กดได้นี่หว่า เนี่ยเห็นป่ะผมกดไม่ได้อีกแหละตึกตึกฮึบโอเค นั่นแหละ โถนี้ตีไม่ได้ไหมไม่เป็นไรเดินต่อไปเฮ้ยเราจะ 4,000 แล้วเลดออฟเราจะ 4,000 แล้ว
Father?
พ่อ คอไลโอปี้เหรอ
Oh.
เจ้าไม่ใช่ลูกสาวของข้า
No.
ไม่ใช่แต่ข้ารู้
But I know who you are.
ว่าท่านเป็นใคร รู้จักข้า งั้นเหรอ
They said you would come.
พวกเขาพูดว่าท่านจะมา เล่นกับของเล่นอยู่เหรอเคลโทส ปรากฏตัวออกมาเฮเดส ไม่มีลูกเล่นอื่นแล้วเหรอ นี่ก็ปกติของข้าสปาร์ตัน เจ้าเข้าใจผิดนะ ออกมาเจอกับข้าไอ้ขี้ขลาด รีบร้อนจังนะเคลโทส ใจเย็น อีกไม่นานเราจะได้เล่นด้วยกันอย่างแน่นอน คือกูอยากเจอตอนเนี้ย เข้าใจป่ะเฮเดส และอีเด็กผู้หญิงเมื่อกี้มาคุยกับกูเป็นใครไงคิดว่าลูกสาวตัวเองดันไม่ใช่นะครับแต่ผู้หญิงคนนั้นเขาเด็กผู้หญิงคนนั้นรู้ว่าเราเป็นใครครับแน่นอนเราดังครับ มีชื่อเสียงพอสมควรนักรบแห่งสปาร์ตันหรือว่าผีแห่งสปาร์ตันนั่นเองคือใครที่เล่นภาค1ภาค2มาก็จะรู้ว่า เคโทสเนี่ยแต่เดิมแล้วเป็นนักรบธรรมดานะครับ แล้วก็เทพเจ้าเอเลสมาช่วยเคโทสไว้แล้วเคโทสก็แบบสัญญาว่าจะมอบชีวิตเนี่ยให้เอเลสครับคือตอนนั้นเนี่ยเคโทสเนี่ยเป็นนักรบสปาร์ตันและกำลังจะถูกฆ่าไงก็เลยขอเทพเจ้าเอเลสว่าถ้าช่วยเนี่ยจะยอมเป็นทาส ใช่ และ เอเลสก็ตอบรับคำนั้นแล้วก็เอาเคโทสไปเป็นทาสแล้วก็ มีเหตุการณ์มากมายครับจนเอเลสเนี่ยหลอกให้เคโทสเนี่ยไปฆ่าครอบครัวของตัวเองนั่นก็คือแม่ไม่ใช่แม่ดิเมียกับลูกครับ เพื่อให้ เคโทสเนี่ย เป็นนักรบแบบเต็มตัวโดยที่ไม่ต้องมีห่วงลูกเมียอะไรประมาณนั้นนะ ใช่ และ เคโทสเนี่ยก็ไปหาใครคนหนึ่งแล้วก็ ทำให้ บาปของเคโทสที่ทำเนี่ยติดตัวไปตลอด ที่เคโทสเป็นสีขาวตัวเคโทสที่เป็นสีขาวแล้วก็สีแดงที่อยู่ในตัวเนี่ยก็คือขี้เถ้าของกระดูกลูกเมียของเคโทสแล้วก็เลือดรอยเลือดนะครับ ของลูกเมียที่ตัวเองฆ่านะครับเป็นบาปที่จะติดตัวไปตลอดชีวิต นี่คือที่มานะครับซึ่งเคโทสไม่ได้ทำ body paint แต่อย่างใด โอเคเราจะเดินหน้าต่อไปเฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้ามีศัตรูเว้ยอ้าวเดินชนเองโง่ไว้ควาย ไว้ควายโง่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 เลยอ้าวไม่โดนด้วยว่ะเอาไม่โดนก็ช่างมัน ลบเอ้ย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  ย่า เออ เออ เอออู้หลบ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 ก่อนใจเย็นครับใจเย็นเย็นก่อนได้ไหม ค่อยๆพูดค่อยจา โอ้แรงแรงมันเคาน์เตอร์เฮ้ยไอ้นี่มันระเบิดนี่หว่า มันตายแล้วตัวมันจะขาดครึ่งแล้วระเบิดใช่ไหมเห็นเมื่อกี้ นะไปต่อครับ เดินหน้าต่อไปอย่าได้เกรงกลัวผู้ใดนี่ เอ้ย ย่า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 เออ เออ ล่วงไปมึงล่วงไป ไปเราจะไปตีกับเฮเดสกันเฮเดสมันอยู่ไหนเราก็ไม่รู้รู้แต่ว่าเราต้องเดินไปข้างหน้าเพื่อไปตีกับมันนะครับโอเคเราอัปเกรดได้แล้วครับ เรามาดูกันก่อน อัปเกรดเป็นขั้น2ครับ เย้เสียงออกมาจากจอยนะครับเสียงอัปเดตเสร็จเนี่ยมันจะออกมาจากจอย PS4 ไม่ได้ออกมาจาก ในจอ L1 สี่เหลี่ยม L1 บนอากาศแล้วก็สี่เหลี่ยมได้แล้วก็ อ๋อ <coughs> มีการเคาน์เตอร์ด้วย นะ ต้องกด L1 ให้ตรงจังหวะกับการโจมตีของศัตรูแล้วก็กดสี่เหลี่ยมถึงจะเป็นการเคาน์เตอร์ไปนะ โอเคไหนดูซิ เยด หมุนควง spin right round โหด นี่คืออะไร ปริศนาอีกแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะเราต้องเติมเลือดก่อนเอ้ยเลือดเลือด เลือด ไอ้กล่องนี้สังเกตดีๆมันจะสลับเป็นสีฟ้าสีเขียวนะ โอเคไปต่อปึ๊บ ไปไง ฮัลโหล โดดขึ้นไป ไม่ขึ้น ตี มันต้องจุดไฟก่อนนะเออใช่มันต้องจุดไฟก่อน นี่ไงล่ะ ย่าแล้วขึ้นไปข้างบนได้แล้วครับ เยี่ยม เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนี่ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนี่ ฟึบ แล้วไงต่อ แล้วไงล่ะมีศัตรูสิครับ อะไร อะไรนี่คอมโบใหม่ที่เพิ่งเรียนมา นี่ ไม่ต้องได้ทำอะไรนะกูปั่นทั้งวันเอาแล้วกูก็ตกลงมาข้างล่างครับ ปีนขึ้นมาข้างบนเหลืออีกตัวหนึ่งที่ต้องสะสาง yeah yes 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 อันนี้กดได้กดได้ก็กดดีครับ อ้าว เดี๋ยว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 อ้าวเอ้ย อ้าว ใครจะไปรู้ว่ามึงจะขึ้นมาข้างบนวะ ลงมา ลงมา ลงมาเดี๋ยวนี้จะลงไหมเอามาลงจริงด้วยวะ <laughs> นึกว่าต้องโหลด save ใหม่แล้วโอเคเราต้องวิ่งไปให้ทันแล้วก็ขึ้นไปข้างบนใช่ไหม วิ่งไปเคโทสปึ๊บ yes ไม่ยากครับไม่ยาก <coughs> โอเคอันนี้คืออะไรวะ ดึงออกมาแป๊บ มันคือระเบิดนี่ มันคือระเบิดนี่ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมึงให้กูเอาระเบิดออกมาเพื่อฆ่าไอ้พวกนี้เหรอ ใช่ป่าวะ ไม่รู้อะ เดี๋ยวฟันใหม่ก่อน เฮ้ยมันมาเรื่อยๆนี่มันมาเรื่อยๆนี่เอาอันใหม่มาเฮ้ยมันจะระเบิดอุ้ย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  ระเบิดไปแล้ว2ตัวก็เหลือตัวเดียว เยอะ เยอะตกลงไปข้างล่างตายหาไปแล้วมั้งน่ะเออช่างมัน เอาไงต่อครับมันให้เราทำอะไรครับ มันให้เรา ดึงนี้ออกมา แล้วจุดระเบิดเหรอ ใช่ป่าวะ ใช่ไหม ยังไง ไปไงวะ ข้างบนนี้ หรือว่าเอาลงไปข้างล่าง ใช่ปะมันเอาลงยังไงอ่ะมันก็เอาลงไม่ได้ดิ ไหนลองถีบไปดิ เออ ไม่ได้อ๋อต้องเอาไอ้นี่ขึ้นมาก่อนวะไหนลองดู น่าจะให้เอาลงไปข้างล่างนะเพราะมันน่าจะทำได้อย่างนั้นทางเดียวแล้วอะ รอบๆไม่เห็น objective อะไร ไหนลองดูเบอร์ ใช่ไหม ใช่ป่ะอันนี้ไงหนามมันออกไปเอาลงไปข้างล่างจริงด้วยสมเหตุสมผลมากที่สุดแล้วครับ ลงไปข้างล่าง อย่างนั้นแหละ นี่ไงมีพวกมันมาอีกแล้วเดี๋ยวอย่าเดินชนทุ่นระเบิดของกู เออถ้าจะโจมตีก็โจมตีกูอย่าโดนทุ่นระเบิด จะเอาไปใช้อย่างอื่น ประเด็นคือมันเอาไปใช้ที่ไหน เออ อย่า โอ้อย่ายิงอย่ายิงเดี๋ยวมันระเบิด <laughs> เล็งผิดเล็งผิดใช้ธนูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องออกห่างอย่าระเบิดใส่กูไอ้ผีครึ่งตัวนี่ เออ เอ้ยอย่า นั่นแหละดีมาก แล้วเราต้องเอาไปไหนต่อ ทางนี้วะ ไม่ใช่ไม่ใช่ทางข้างหลังเนี่ยหรือเปล่า ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ ไม่ใช่ไปไม่ได้ เดี๋ยวนะ เป็นไปได้หรือเปล่าที่มันจะต้องเอาลงไปข้างล่าง ใช่ปะวะเดี๋ยวดูดิ ด้านซ้ายนี้มันก็มีรูให้ถีบลงอันว่าเราลองแล้วกันไม่เสียหลายนะเพราะว่ายังไงมันก็ต้องมีอันใหม่โผล่ออกมาอยู่แล้วนะครับอันข้างบนถ้าเกิดว่าเราพลาดเราก็ไปเอาอันใหม่ได้นะไม่เสียเวลามาก ใช่ปะมันต้องใช่ดิมุมกล้องสปอยมาขนาดนี้ด้านไงจริงด้วย แล้วไง ทำให้มันควันมันแรงขึ้น เออว่าใช้ได้ใช้ได้แล้วเราก็จะขึ้นไปข้างบนใช่ไหมฟลึบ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 เกาะแล้วก็ดึงไอ้นี่ลงมา เย็ด ล้ำจริงๆ ขึ้นไปข้างบน ใช่แล้วเราก็ เดี๋ยว ด้านซ้ายมันมีอะไรให้เก็บเห็นไหมที่เดิมนี่หว่า ไม่เป็นไร เราก็ขึ้นไปข้างบนต่อเอ้ยข้างล่างมันมีประตูให้เปิดนะเว้ย เดี๋ยวก่อนเดในเมื่อมีประตูให้เปิดเราก็ต้องเปิดสิวะ ใช่ไหมแน่มีของซ่อนอยู่ข้างในจริงโอ้โหอุ้ยไม่ชอบอันเนี้ยโอ้ยน่าเกลียดมากเลยอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ ไม่ชอบอุ้ยขนลุกอุ้ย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 ไปเลยไกลๆมึงออกไปอุ้ยขนลุกไปหมดอุ้ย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 กลัว เอออย่า รีบเก็บของเก็บขนนกเขาออกไปไม่ชอบไปโอ้ยอย่าแย้งยี อุ้ยขนลุกไปหมดเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ไปไม่อยากมอง โอ้โห ไม่ชอบเลยอ่ะไม่ชอบมาก ขนลุก บึ้ อุ้ย ไปเดินหน้าต่อไปครับ มีทั้งเลือดแล้วมาโอ้ยยังไม่หายขนลุกอยู่ <laughs> มันน่าเกลียดอ่ะมันไม่ชอบผมไม่ชอบเห็นอะไรเยอะๆแบบนั้นนะอย่าแหยงอ่ะ เอ้ยทรมานใช่ไหม นี่ปลดปล่อยให้จะได้ไม่ต้องทรมานเฮ้ยเรารู้ว่านายหิวสัมภเวสี สัมภเวสีทั้งหลายเรารู้ว่านายหิวเราจะปลดปล่อยเจ้าเองไม่ต้องห่วงเคโทสผู้นี้น่ะมีบุญยิ่งนัก ไปเปิดกล่องแดงด้านขวานะครับ อึบ ไป ลุยต่อไป ลุยต่อเอ๊ะมีอะไรให้อ่านด้วยคืออะไรเหรอ ไม่รู้ ช่างมัน ขี้เกียจอ่าน โอ้ โอ้ ยืนนิ่งๆไม่ชอบ ยืนนิ่งๆไม่โอ้โหแรงแรงมันถือค้อน เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่ากระแทกกูอย่างนี้ เดี๋ยวก่อน อย่าอุ้ยโหดโหดโหดโอ้ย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  เดี๋ยวก่อนเด้ ค่อยๆใจเย็นๆเดี๋ยวได้เล่นสนุกกันทุกคนแน่นอน เราต้องกดเคาน์เตอร์ตอนที่มันตีไปพอดีอ่ะนี่ไงนี่ล่ะเคาน์เตอร์ได้เป็นไงเป็นไงงงเด้งงเด้เราจะไม่หลบครับเราจะเคาน์เตอร์มันนี่ไงล่ะ นี่ไงล่วงแล้วหนึ่งตัวเรื่องแล้วหนึ่งตัวมานี่ทำอะไรไว้สามเหลี่ยมทุบ สี่เหลี่ยมตัวแตกตัวแตกตีมา เราต้องกดเคาน์เตอร์ให้ทัน ล่วงแล้วอีกหนึ่งตัวมานี่ทุบครับสี่เหลี่ยม โอ้ แล้วลูกกระจอกมันก็ออกมาว่ะ ลูกกระจอกเหรอลูกกระจอกเหรอ ไป ลงไปในนรกซะ กลับนรกมึงไปเลยไม่ต้องขึ้นมา ไป เดี๋ยวโอ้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 ยังมีอีกตัวหนึ่งเว้ยเดี๋ยวโอ้กดเคาน์เตอร์ไม่ทันอู้ไม่ทันไม่ทัน มานี่มานี่ เอาดิกูกันได้เอาดิ เอาดิ เอาดิกูกันได้มายังไงจ๊ะไม่ล่วงเหรอจ๊ะ กัน ล่วงละจ้ามานี่ตัวแตกไปกลายเป็นเศษดินซะลงนรก <coughs> แฮ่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  นี่เล็กๆน้อยๆก็เก็บสะสมไว้ครับ พวกนี้นะ ลุยหน้าต่อ เอ๊ะขั้นต่อไปมันใช้เท่าไหร่วะ ขั้นต่อไปใช้ 7,000 โอ้โหให้พ่อมึงงับไป 7,000 อันนี้คือ ลอดลงไปข้างล่าง ฟึบฟึบฟึบอ้าวทำไมอ่ะต้องโดด2ขั้นแล้วล่อนเหรอ เพราะดูเหมือนจะไม่ถึงแน่ๆใช่ไหมโอเคโดด2ขั้นแล้วล่อนก็ได้ เอาที่พี่สบายใจนะจ๊ะ เดี๋ยวเราต้องเก็บเลือดเก็บเลือด เครโทส จงเดินหน้าต่อไปอย่าได้เกรงกลัวผู้ใดเฮ้ย อะไรอ่ะ ใครอยู่ตรงนั้นวะน่ะ มันขยับได้ด้วยอ่ะ ค่อยๆเดินนะเคโทส ใจเย็นนะเดี๋ยวก่อนนะ ค่อยๆย่องไปนะ อย่าทำให้เขาตื่นนะ เขาอาจจะยังไม่เห็นเรา ค่อยๆเดินเข้าไปเคโทสค่อยๆเข้าไป ค่อยๆขยับเข้าไปนี่ The Forge The Forge คืออะไร คือสถานที่แห่งใหม่ใช่ไหม
Leave me be.
ปล่อยข้าไป
I tell you,
ข้าบอกแล้ว ข้าจะจ่ายให้
I have paid the price.
Calm yourself, Smith God.
ใจเย็น ก่อนเทพแห่งช่างตีเหล็ก
Ghost of Sparta.
ผีแห่งสปาร์ตางั้นเหรอ
It is you.
เป็นเจ้าจริงๆด้วย
Well, well, well.
ดีดีดี
I thought Zeus would have killed you by now.
ข้านึกว่าเจ้า โดนซุสฆ่าไปแล้วซะอีก
I thought you would have escaped this cavern by now.
ข้าก็นึกว่าเจ้า ออกจากถ้ำนี้ไป ได้แล้วเหมือนกัน ซุสอาจเป็นคนลงโทษให้ข้ามา
Zeus may have imprisoned me here,
อยู่ที่นี่แต่เจ้าคือ
but you are the reason I live in torment.
ต้นเหตุให้ข้ามาทนทุกข์ ทรมานอยู่ที่นี่ข้าไม่ได้ทำอะไรให้เจ้า
I did you no wrong, Hephaestus. I pursue only one.
เลยฮิเฟทัสข้ากำลังตามหาชาวโอลิมเปียนคนหนึ่ง เท่านั้น
Well, as long as it's only one Olympian.
ตราบใดที่มันยังคงเป็นชาวโอลิมเปียนนะ <laughs>
<laughs> I seek the flame of Olympus.
ข้า กำลังตามหาเพลิงแห่งโอลิม ปัสเจ้า
Do you know of it?
รู้จักไหมเจ้าจะหามันไปเพื่ออะไรสปาร์
For what purpose, Spartan?
ตันไม่สำคัญว่าเหตุผลคืออะไร
For the purpose I have chosen. Now tell me, do you know of the flame?
ตอบข้ามาเจ้ารู้จักเพลิงนั่นไหม บุตรที่แท้จริงของโอลิม
All true children of Olympus know of it.
ปัสทุกคนรู้
We've all come to respect its power.
เราทั้งหมดเคารพในพลังอำนาจของ มันแต่เจ้าอย่า
But don't be fooled by its enticing glow.
ถูกมันล่อลวงด้วย ประกายวาววับอันล่อใจของมันล่ะ ไม่มีเทพเจ้าหรือมนุษย์คนไหนที่สามารถสัมผัสเพลิงนั่นได้
Neither god nor man can touch its lethal flame. I only need to find it.
ข้าแค่ต้องการ ค้นหามัน
If you can find your way out of the underworld,
ถ้า เจ้าหาทางออกจากโลกใต้พิภพแห่งนี้ ได้
I'm sure you can find your way to the flame of Olympus.
ข้าเชื่อว่าเจ้าจะหาทางไปหาเพลิงได้เอง เฮ้อ
You have been truly helpful.
เจ้าช่วยข้าได้มากเลยเฮเฟทัส